ค่ะ วันนี้ขอมาพูดถึงเรื่องสิวค่ะ จริงๆสิวอ่ะถ้าพูดจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างของสิวนะ ต้องพูดกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงครึ่งเลยค่ะกว่าจะจบ เอาเป็นว่าขอเริ่มต้นด้วยขอพูดถึงสิวที่เราจะเจอกันบ่อยที่สุดก่อน ที่ภาษาแพทย์ผิวหนังเรียกว่า acne vulgaris vulgaris แปลว่า common หรือพบบ่อยนะคะ คืออะไรพูดถึงแค่เรื่องนี้ก่อน เพราะแค่นี้ก็ยาวแล้วนะคะ คือสิวที่เป็น acne vulgaris หรือสิวที่เราเป็นบ่อยเป็นในวัยรุ่นจนถึงปัจจุบันเนี่ย สามสิบสี่สิบ บางคนยังเป็นอยู่เลยก็มีนะคะ สาเหตุว่ากันไป ก็คือคนที่เป็นสิวเนี่ย เวลาที่เราบอกว่าเป็นสิวที่ธรรมดาไม่ต้องหาสาเหตุอะไร การรักษาสามารถใช้ยาพื้นฐานได้ มีอะไรได้บ้างที่จะวินิจฉัยได้ ก็คือแน่นอนค่ะ คือมีสิวอุดตัน ถ้ามีสิวอุดตันหรือที่เราเรียก comedone เนาะ ซึ่งมี close คือเป็นสิวที่หัวปิดก็คือสิวขาว กับสิว open comedone คือสิวที่เป็นหัวเปิดหรือสิวเซียนที่เราว่าว่ากันก็ได้ค่ะคร่าวๆนะ คือเราก็จะคิดว่าเนี่ยน่าจะเป็นสิวจริงๆนะคะ อาจจะถ้าคนเป็นแค่สิวอุดตันธรรมดาเราก็จะบอกว่าไม่เยอะมากเนี่ยก็คือจะเป็นพวกกลุ่มไม่รุนแรงนะ อาจจะใช้ยาทาอย่างเดียวได้นะคะ แต่ถ้ามีการอักเสบเกิดขึ้นเยอะๆหรือมีเป็นซิสเกิดขึ้นนะ ก็จะถือว่าเป็นสิวที่เป็นรุนแรงค่ะ การใช้ยาทาอย่างเดียวอาจจะไม่เห็นผลหรือก่อให้เกิดแผลเป็นในอนาคตได้ถ้าคุมโรคได้ช้านะ ทีนี้กลไกการเกิดสิวมีอะไรได้บ้างนะคะ มีอยู่สี่กลไกนะคะ อันที่หนึ่งคือการที่ผิวหนังเนี่ยมีการแบ่งตัวกับรูขุมขน มีการแบ่งตัวที่อุดตันรูขุมขนมากกว่าปกตินะคะ เรียกว่ามันมีเรื่องของ hyperproliferation ทำให้เกิดการอุดตันขึ้น กลไกที่สองคือการผลิตความมันส่วนเกินที่มากเกินไป หรือเป็นพวกเซบัมที่มันผลิตมากเกินไป อันดับที่สามก็คือมีการติดเชื้อบางอย่างของผิวหนังก็คือ C. acne นั่นเองนะคะ อันที่สี่คือมีกลไกการอักเสบเกิดขึ้นนะ ทั้งสี่กลไกเนี่ยก่อให้เกิดสิวที่เป็นสิว acne vulgaris หรือสิวที่เจอบ่อยๆนี่แหละนะคะ เพราะฉะนั้นมันมีหลายกลไก เพราะฉะนั้นเวลาที่เรารักษาเนี่ยทำไมใช้ยาสิวตัวนี้ก็ไม่ดีใช้ตัวนั้นก็ไม่ดี เพราะว่าบางทีเราใช้หนึ่งต่อหนึ่งมันไม่เพียงพอ หรือเราต้องปรับชนิดให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราเป็นอยู่นะคะ ยาที่เราต้องใช้แน่ๆ คือในทุกทุก type ของสิวที่เป็นสิวแบบ common เนี่ย ก็คือต้องใช้ยาทา ยาทาเยอะมากเลยนะ มีตั้งแต่แบบ benzoyl peroxide หรือ บี พี มีวิตามิน เอ มียาฆ่าเชื้อกลุ่มต่างๆ มีการใช้ยาที่ combine เป็นพวกกลุ่ม salicylic กลุ่มซัลเฟอร์ เป็นต้น หรือ azelaic เป็นต้นนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นกลุ่มยาทา ซึ่งบางคนใช้หนึ่งต่อหนึ่งเพียงพอ บางคนต้องใช้หลายๆตัวร่วมกันถึงจะเห็นผล แต่ถ้าสิวเป็นรุนแรงนะเราอาจต้องพิจารณาใช้ยากินโดยเฉพาะในช่วงแรกซึ่งอันเนี้ยต้องให้หมอเป็นคนพิจารณาเพราะว่ามันมีเรื่องของผลข้างเคียงอายุแค่ สิบสาม สิบสี่ เองเราใช้ยาตัวนี้ได้ไหมคนไข้อายุแค่สิบเองเริ่มเป็นสิวเร็วมากแต่รุนแรงถ้าเราปล่อยทิ้งไว้จะก่อแผลเป็นรุนแรงใช้ยากินตัวไหนได้อันนี้ต้องปรึกษาแพทย์นะคะเพราะในช่วงแรกอาจต้องใช้ยากินร่วมด้วยโดยเฉพาะในกลุ่มคนที่เป็นสิวรุนแรงยาทาต้องใช้เสมอทาอย่างถูกต้องทาต่อเนื่องทาแป๊บๆสองอาทิตย์ไม่เห็นผลเลิกใช้เปลี่ยนตัวใหม่จะไม่เห็นผลเพราะว่ายาสิวเนี่ยกว่าจะออกฤทธิ์ให้เข้าที่ใช้เวลา หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะถึงจะเห็นผลที่เต็มที่ค่ะอย่าลืมสิวต้องรักษานะคะถือเป็นโรคอย่างหนึ่งคนที่เป็นสิวรุนแรงมีผลต่อความเครียดค่อนข้างมากได้ด้วย ค่ะ